วันนี้เรามาทำความรู้จักกับระบบเบรกเซ็นทรัลล็อกกันค่ะ ระบบเบรกที่สะดวกสบายทำงานได้ไวนะคะ แล้วก็ปลอดภัยขั้นสูงสุดค่ะ การทำงานก็คือกดเบรกหนึ่งครั้ง ล็อกการหมุนของล้อและวงสวิงเปลี่ยนทิศทางทั้งสี่ล้อได้เลยค่ะ ปลอดภัยสูงสุดจะใช้ระบบที่หมุนอิสระสี่ล้อได้ในคราวเดียวกันกรณีเลี้ยวในที่แคบก็ทำได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนจากหมุนอิสระมาเป็นล้อตาย
คือล้อที่วิ่งทางตรงได้อย่างเดียว สะดวกในการเข็นทางตรงนาน
ไม่ต้องออกแรงในการบังคับทิศทางก็สามารถทำได้ด้วยระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ
ๆ
เห็นไหมคะ ว่าถ้าเราติดตั้งเบรกระบบเบรกตัวนี้เข้าไป เราจะทำงานได้เร็วแล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะสำหรับ
การติดตั้งเบรกให้กับรถเข็น
สามารถสอบถามได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารดีๆมีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม Happy Move Thailand ไว้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับระบบเบรกเซ็นทรัลล็อกกันค่ะ ระบบเบรกที่สะดวกสบายทำงานได้ไวนะคะ แล้วก็ปลอดภัยขั้นสูงสุดค่ะ การทำงานก็คือกดเบรกหนึ่งครั้ง ล็อกการหมุนของล้อและวงสวิงเปลี่ยนทิศทางทั้งสี่ล้อได้เลยค่ะ ปลอดภัยสูงสุดจะใช้ระบบที่หมุนอิสระสี่ล้อได้ในคราวเดียวกันกรณีเลี้ยวในที่แคบก็ทำได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนจากหมุนอิสระมาเป็นล้อตาย
คือล้อที่วิ่งทางตรงได้อย่างเดียว สะดวกในการเข็นทางตรงนาน
ไม่ต้องออกแรงในการบังคับทิศทางก็สามารถทำได้ด้วยระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ
ๆ
เห็นไหมคะ ว่าถ้าเราติดตั้งเบรกระบบเบรกตัวนี้เข้าไป เราจะทำงานได้เร็วแล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะสำหรับ
การติดตั้งเบรกให้กับรถเข็น
สามารถสอบถามได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารดีๆมีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม Happy Move Thailand ไว้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับระบบเบรกเซ็นทรัลล็อกกันค่ะ ระบบเบรกที่สะดวกสบายทำงานได้ไวนะคะ แล้วก็ปลอดภัยขั้นสูงสุดค่ะ การทำงานก็คือกดเบรกหนึ่งครั้ง ล็อกการหมุนของล้อและวงสวิงเปลี่ยนทิศทางทั้งสี่ล้อได้เลยค่ะ ปลอดภัยสูงสุดจะใช้ระบบที่หมุนอิสระสี่ล้อได้ในคราวเดียวกันกรณีเลี้ยวในที่แคบก็ทำได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนจากหมุนอิสระมาเป็นล้อตาย
คือล้อที่วิ่งทางตรงได้อย่างเดียว สะดวกในการเข็นทางตรงนาน
ไม่ต้องออกแรงในการบังคับทิศทางก็สามารถทำได้ด้วยระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ
ๆ
เห็นไหมคะ ว่าถ้าเราติดตั้งเบรกระบบเบรกตัวนี้เข้าไป เราจะทำงานได้เร็วแล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะสำหรับ
การติดตั้งเบรกให้กับรถเข็น
สามารถสอบถามได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารดีๆมีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม Happy Move Thailand ไว้ด้วยนะคะ